เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบบางวันมันหนักมาก หนักจนเหมือนเราแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียว มันมีท่อนเพลงท่อนหนึ่งที่ที่พูดถึงความรู้สึกนี้ได้ตรงมากเลยค่ะ ที่บอกว่าเห็นแววตาที่อ่อนล้าของเธอในวันนี้ แบกโลกทั้งใบที่มีไว้บนบ่าคนเดียวใช่ไหม วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ผ่านเนื้อเพลง รอยยิ้มของวันพรุ่งนี้จากช่อง Good Head Music เราจะมาเจาะลึกกันดูนะคะว่าเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันซ่อนวิธีการเยียวยาจิตใจไว้ได้ลึกซึ้งขนาดไหน
โอ้โห เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเอ่อเพลงให้กำลังใจส่วนใหญ่มักจะบอกให้เรามองไปข้างหน้า สู้ๆนะ แต่เพลงนี้กลับทำในสิ่งที่ต่างออกไป คือมันเริ่มต้นด้วยการหยุด แล้วก็มองความรู้สึกณปัจจุบันอย่างละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งผมว่าจุดนี้แหละที่ทำให้หลายคนรู้สึกเชื่อมโยงได้ทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นที่ว่าเนี่ยแหละคือประเด็นแรกที่อยากจะชวนคุยเลย คือเพลงมันไม่ได้เปิดมาแล้วบอกว่าสู้ๆนะ หรือเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรแบบนั้น แต่กลับพูดขึ้นมาตรงๆเลยว่า เห็นแววตาที่อ่อนล้า คือคือยอมรับความเหนื่อยของเราตั้งแต่ประโยคแรกเลย เอาจริง ๆนะคะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน ปกติเวลาเราเห็นใครเศร้า เรามักจะรีบดึงเขาขึ้นมาบอกว่า อย่าเศร้าไปเลย แต่เพลงนี้กลับทำตรงข้ามคือเดินเข้าไปยอมรับความเศร้านั้นตรงๆ เอ่อแล้วการทำแบบนี้มันช่วยได้จริงๆเหรอคะ มันไม่ยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่ลงไปอีกเหรอ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นบ่อยมากด้วย คือในทางจิตวิทยานะครับ สิ่งที่เพลงนี้ทำเนี่ยเขาเรียกว่า validation หรือว่าเอ่อการยอมรับในความรู้สึก ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ แล้วก็ทรงพลังที่สุดในการเยียวยาเลยก็ว่าได้ การที่เราไปบอกว่าอย่าเศร้าเลยเนี่ย แม้ว่าเราจะหวังดีนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการปฏิเสธความรู้สึกของเขาโดยไม่รู้ตัว มันส่งสารไปว่าความรู้สึกที่เธอมีตอนนี้มันผิดนะ เธอไม่ควรรู้สึกแบบนี้ ซึ่งยิ่งทำให้คนฟังรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่ถูกเข้าใจเข้าไปใหญ่เลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่เราจะผลักความรู้สึกแย่ๆออกไป การยอมรับว่ามันมีอยู่จริงเนี่ย กลับทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่า เออ มีคนเข้าใจเรานะ มีคนมองเห็นความเจ็บปวดของเราจริง
ครับ ไม่ใช่การรีบหาทางแก้ปัญหาเลย แต่แนะนำอย่างอ่อนโยนมากว่า ถอนหายใจออก ทิ้งมันลงไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน พักผ่อนให้ใจได้คลาย นี่คือการอนุญาตให้คนฟังได้หยุดพักจริง ๆ โดยไม่มีแรงกดดันว่าต้องรีบดีขึ้น มันคือการให้เกียรติความเจ็บปวดของเขา ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมากก่อนจะไปขั้นต่อไป
พอเพลงบอกให้พัก ให้ทิ้งมันลงไปก่อน อืม มันก็รู้สึกเบาขึ้นจริง ๆ นะคะ เหมือนมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระทางใจไปส่วนหนึ่ง แต่แค่ถอนหายใจอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าคะ บางทีความรู้สึกมันอัดอั้นมาก จนต้องหาทางออกที่มันชัดเจนกว่านั้น ซึ่งรู้สึกว่าท่อนต่อมานี่แหละคือคำตอบ เพราะเพลงพูดถึงน้ำตา
ใช่ครับ ซึ่งเป็นอีกประเด็นที่เพลงนี้ท้าทายความเชื่อของสังคมอย่างมากเลย
ท่อนที่ร้องว่าน้ำตาที่ไหลไม่ใช่เรื่องของความพ่ายแพ้ โหประโยคนี้มันเหมือนมาปลดล็อกอะไรบางอย่างเลยนะคะ คือเราถูกสอนกันมาตลอดว่าการร้องไห้เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย การร้องไห้คือการยอมแพ้ แต่เพลงนี้กลับบอกว่าไม่ไม่ใช่แบบนั้นเลย
และที่น่าทึ่งคือเพลงไม่ได้แค่ปฏิเสธความเชื่อเดิมๆนะครับ แต่ยังให้ความหมายใหม่ที่เป็นบวกมากๆกับมัน ในท่อนถัดมาเลย ว่าแต่มันคือการให้ใจที่อ่อนแอได้ระบาย นี่คือการเปลี่ยนมุมมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะ จากสัญลักษณ์ของความล้มเหลวกลายมาเป็นกลไกการปลดปล่อยทางอารมณ์ เป็นการดูแลตัวเองรูปแบบหนึ่งด้วยซ้ำ มันบอกเราว่าการร้องไห้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการทำความสะอาดข้างในใจ เป็นการดีท็อกซ์อารมณ์เพื่อให้เรามีแรงเดินต่อไปต่างหาก
เหมือนเปิดวาล์วระบายแรงดัน เพื่อไม่ให้หัวใจเราระเบิดออกมา พอได้ระบายความรู้สึกแย่ๆออกไปแล้วใจมันก็มีที่ว่างมากขึ้น แล้วทีนี้เพลงก็ค่อยๆ พาเราไปสู่จุดเปลี่ยนที่ที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือการเติมพลังใจกลับเข้าไปในที่ว่างนั้น สะดุดกับท่อนที่ร้องว่า แค่อยากให้รู้ว่าเธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาจนถึงตรงนี้ อืมทำไมการบอกแบบนี้ถึงรู้สึกว่ามันทรงพลังกว่าการบอกว่า เธอจะผ่านมันไปได้ล่ะคะ ทั้งที่ประโยคหลังเหมือนจะให้ความหวังมากกว่า
อืม นั่นเป็นเพราะว่าคือสมองของคนเราเวลาที่ท้อแท้มากๆเนี่ยนะครับ มันจะมองไม่เห็นภาพอนาคตที่ดีๆ ได้เลย การบอกว่าเดี๋ยวเธอก็จะผ่านไปได้ มันอาจจะฟังดูดีนะ แต่มันเป็นคำสัญญาที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง มันเป็นนามธรรม แต่การพูดว่าเธอเก่งมากๆแล้วที่ผ่านมาได้ถึงตรงนี้ คือการดึงเอาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมจากอดีตมาให้เขาดู มันไม่ใช่คำพูดลอยๆ ครับ แต่มันคือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้ว มันเปลี่ยนจากการให้กำลังใจแบบคาดเดาอนาคต มาเป็นการยืนยันความสามารถที่มีอยู่จริงในปัจจุบัน ซึ่งมันมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือกว่ามหาศาลเลยครับ
อ๋อ เหมือนเป็นการเพ่งกระจกให้ส่องดูตัวเองเลยนะคะว่าแบบดูสิ เธอยังมีร่องรอยของนักสู้ที่ผ่านอะไรหนักๆมาได้อยู่เลยนะ ไม่ใช่การชี้ไปที่เส้นชัยที่ยังมองไม่เห็น
ใช่เลยครับ และมันน่าสนใจมากนะว่า การที่เราจะมองเห็นความเก่งของตัวเองที่ผ่านมาได้เนี่ย เราอาจจะต้องผ่านด่านของการอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้มาก่อน เหมือนที่เพลงปูทางไว้ตอนแรก คือถ้าเรายังปฏิเสธความอ่อนแอของตัวเอง มัวแต่บอกว่าฉันต้องเข้มแข็ง ห้ามร้องไห้ เราก็จะมองไม่เห็นหรอกครับว่าการก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านั้นมันเก่งแค่ไหน มันคือการยอมรับความเปราะบางของตัวเองก่อน ถึงจะมองเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้
โห มันเชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง พอเราเริ่มเห็นคุณค่าและความแข็งแกร่งจากข้างในตัวเองแล้ว แต่บางทีการสู้กับโลกข้างนอก มันก็ยังหนักอยู่ดี การมีแค่พลังใจของตัวเองอย่างเดียว มันอาจจะไม่พอหรือเปล่าคะ เราจะสู้คนเดียวไหวจริงๆหรอ
และนั่นก็คือธีมถัดไปที่เพลงนี้หยิบยื่นให้เราครับ หลังจากที่ช่วยสร้างรากฐานจากภายในที่มั่นคงแล้ว เพลงก็เริ่มขยายวงออกไปสู่การสนับสนุนจากภายนอก ซึ่งก็คือพลังของการมีคนเคียงข้าง เพลงนี้ตอกย้ำเรื่องนี้มากเลย ผ่านประโยคที่ที่ได้ยินซ้ำๆอย่าง ยังมีฉันคนดีที่คอยยืนข้างๆเธอ หรืออ้อมกอดของฉันจะคอยประคองเธอเอง มันคือการบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียว
มันเหมือนเป็นตาข่ายนิรภัยทางความรู้สึกเลยนะคะ คือต่อให้เราจะพลาดล้มลงไปอีกกี่ครั้ง ก็จะยังมีอ้อมกอดนี้คอยรองรับอยู่เสมอ มันสร้างความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นคงในใจได้มากจริง ๆ
ใช่ครับผม ผมเคยคุยกับเคสหนึ่งที่ผ่านภาวะซึมเศร้ารุนแรงมาได้ เขาบอกว่ายาและการบำบัดก็เป็นส่วนสำคัญนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามีแรงลุกขึ้นมาจากเตียงในตอนเช้าได้จริง ๆ คือการรู้ว่าจะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ส่งข้อความมาหา แค่ประโยคง่าย ๆ ว่า วันนี้เป็นไงบ้าง ทุกวันไม่เคยขาดเลย มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรในชีวิตเขาเลยนะครับ แต่มันคือการย้ำเตือนว่าเขายังไม่ได้หายไปจากโลกนี้ ยังมีคนอีกคนที่มองเห็นการมีอยู่ของเขา นั่นคือพลังของการมีใครสักคนที่เพลงนี้กำลังสื่อสารครับ มันคือการสนับสนุนที่มั่นคง และไม่มีเงื่อนไข ผ่านคำสัญญาที่ว่า ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เรามีพลังจากข้างในที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว มีพลังจากคนข้างๆ ที่คอยประคองอยู่ แล้วเพลงก็ยังมอบเครื่องมือชิ้นต่อไปให้อีก ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แล้วก็อยู่รอบตัวเราตลอดเวลา นั่นก็คือธรรมชาติ ยอมรับเลยค่ะว่าตอนแรกที่ได้ยินท่อนเปรียบเทียบกับธรรมชาติอย่างพายุไม่มีวันอยู่ตลอดไป หรือว่าพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้น เอาจริง ๆนะคะ แวบแรกก็คิดเหมือนกันว่า เออ มันจะดูซ้ำไปหน่อยหรือเปล่า เป็นคำเปรียบเทียบที่เราได้ยินกันบ่อยแล้ว
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ จริงอยู่ที่มันเป็นภาพเปรียบเทียบที่คลาสสิก แต่เหตุผลที่มันยังคงทรงพลังและถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย ก็เพราะมันทำงานกับจิตใต้สำนึกของเราในระดับที่ลึกซึ้งมาก การเปรียบเทียบพวกนี้ครับมันช่วยดึงเราออกจากปัญหาเล็กๆ ส่วนตัวของเรา แล้วเชื่อมโยงเราเข้ากับสัจธรรมที่ยิ่งใหญ่และเป็นสากลของธรรมชาติ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง
คืออย่างนี้นะครับ ตอนที่เราจมอยู่กับความทุกข์มากๆ เนี่ย โลกทั้งใบของเรามันจะมันจะหดแคบลง เหลือแค่ปัญหาตรงหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เลย
เราจะรู้สึกว่าความทุกข์นี้มันยิ่งใหญ่ และมันจะอยู่ตลอดไป แต่พอเพลงบอกว่า พายุไม่มีวันอยู่ตลอดไป มันกำลังเตือนสติเราว่า ขนาดพายุที่ดูน่ากลัวที่สุด มันก็มีวันสงบลงเป็นธรรมดาของโลก เช่นเดียวกับปัญหาของเรา หรือการที่บอกว่า พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้น มันไม่ใช่แค่คำปลอบใจลมๆแล้งๆนะครับ แต่มันคือความจริงแท้ที่เกิดขึ้นทุกวันไม่เคยผิดนัด มันมอบความรู้สึกที่แน่นอนและความหวังที่หนักแน่นให้เรา โดยนัยว่าเหมือนกับที่ค่ำคืนต้องผ่านไปเสมอ ช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตเรา ก็จะผ่านพ้นไปเช่นกัน มันทำให้ความหวังของเราจับต้องได้ แล้วก็อิงอยู่กับกฎเกณฑ์ของจักรวาลที่ไม่เปลี่ยนแปลง
โห เป็นการยกระดับปัญหาของเราไปเทียบกับสเกลของจักรวาลเลย พอทำแบบนั้นปุ๊บ ปัญหาของเราที่เคยดูใหญ่โตมันก็เล็กลงไปถนัดตาเลย สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากเลยนะ จากจุดที่อ่อนล้าหมดแรง จนได้ระบาย ได้เห็นความเก่งของตัวเอง มีคนคอยประคอง แล้วก็มีความหวังจากธรรมชาติเป็นเครื่องนำทาง แล้วแล้วจากตรงนี้เพลงจะพาเราไปไหนต่อคะ เหมือนจะครบทุกอย่างแล้วนะ
มันคือขั้นตอนสุดท้ายครับ และอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือการเดินทางกลับเข้ามาข้างในตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ท่อนที่พูดถึงวันที่มองไม่เห็นทาง ซึ่งเป็นภาวะที่อืมหลายคนคงเคยเจอจริง ๆ คือมันมืดแปดด้านไปหมด ไม่รู้จะเดินไปทางไหน แต่ทางออกที่เพลงนี้แนะนำกลับเรียบง่ายจนน่าประหลาดใจ นั่นคือให้ใช้หัวใจนำทางไป
ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ นี่คือบทสรุปของการเดินทางเลย หลังจากที่เราได้รับเครื่องมือและการสนับสนุนจากปัจจัยภายนอกทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนข้างกาย หรือสัจธรรมจากธรรมชาติ สุดท้ายแล้ว เพลงก็วกกลับมาที่พลังจากข้างในตัวเองอีกครั้ง มันคือการบอกว่าในท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะตัดสินใจก้าวเดินต่อไป ก็คือตัวเราเอง การศรัทธาในตัวเองเข้าไว้ เป็นเหมือนการที่เพลงส่งมอบความเชื่อมั่นทั้งหมดนั้น กลับคืนสู่เจ้าของอย่างสมบูรณ์
และที่ว่ามันเป็นการปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะ คือประโยคสุดท้ายที่ผู้พูดในเพลงตอกย้ำกลับมาว่า ฉันเชื่อในตัวเธอเสมอ มันไม่ใช่แค่การบอกให้เราเชื่อมั่นในตัวเองแบบโดดเดี่ยว แต่ยังมีเสียงจากข้างนอกมายืนยันความเชื่อมั่นนั้นซ้อนทับเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง เหมือนมีคนกระซิบข้างหูเราว่า ใช่ เชื่อในตัวเองนั่นแหละถูกแล้ว ฉันก็เชื่อในตัวเธอเหมือนกัน
ถูกต้องครับ มันคือการผนึกกำลังกันระหว่างความเชื่อมั่นจากภายใน หรือ self trust กับการสนับสนุนจากภายนอก หรือ external support ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียว แต่มีทั้งพลังของตัวเองและพลังจากคนที่รักคอยหนุนหลังอยู่ เป็นการปิดท้ายกระบวนการเยียวยาที่ครบถ้วน และมอบพลังให้ก้าวเดินต่อได้อย่างแท้จริงครับ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนี้ มันเห็นภาพชัดเลยนะคะว่า เนื้อเพลงนี้ไม่ใช่แค่การเรียงร้อยถ้อยคำสวยๆ แต่เป็นเหมือนแผนที่การเดินทางทางอารมณ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆ เริ่มจากการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้ยอมรับความเจ็บปวดที่เรามีอยู่จริง
จากนั้นก็ตีความน้ำตาใหม่ ให้กลายเป็นการระบายที่ดีต่อสุขภาพ แล้วค่อยๆ หันกลับมาส่องกระจก ให้เรามองเห็นความเข้มแข็งของตัวเองที่เคยผ่านมาได้ในอดีต ซึ่งเป็นหลักฐานที่จับต้องได้
ก่อนจะค่อยๆ เปิดประตูให้เรายอมรับความช่วยเหลือและอ้อมกอดจากคนอื่น แล้วก็ชวนเรามองออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อหาความหวังที่แน่นอนเหมือนวัฏจักรของธรรมชาติ
และสุดท้ายก็จบลงด้วยการนำพลังทั้งหมดนั้นกลับมาสู่จุดศูนย์กลาง คือการศรัทธาในหัวใจและพลังของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เป็นลำดับขั้นตอนที่ถูกร้อยเรียงมาอย่างแยบยลและลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัว แล้วอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
ตลอดทั้งเพลงนี้มันถูกเล่าจากมุมมองของฉันที่กำลังมอบกำลังใจให้กับเธอใช่ไหมคะคำถามที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเราลองสลับบทบาทดูบ้างล่ะคะ ถ้าเราลองนำกลวิธีและคำพูดที่อบอุ่นเหล่านี้ มาปรับใช้กับตัวเองดูบ้าง มันจะเป็นอย่างไร
หมายความว่าเราจะสามารถเป็นชั้นคนดีที่คอยยืนข้างๆ ให้กับตัวเองในวันที่อ่อนแอได้หรือไม่อย่างนั้นหรือครับ
ใช่เลยค่ะ เราสามารถพูดกับตัวเองในกระจกได้ไหมคะว่า เฮ้ย แกเก่งมากแล้วนะที่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาได้จนถึงวันนี้ เราสามารถอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้เพื่อระบายโดยไม่ตัดสินว่านั่นคือความอ่อนแอได้หรือเปล่า การเปลี่ยนมุมมองจากผู้รอรับกำลังใจมาเป็นผู้สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง ก่อตัวเองให้เป็น คิดว่านี่อาจจะเป็นอีกก้าวหนึ่งของการเติบโตที่บทเพลงนี้ทิ้งไว้ให้เราได้สำรวจต่อด้วยตัวเองก็เป็นได้ค่ะ
บาดแผลที่เธอเจออาจทำให้เจ็บช้ำ แต่มันจะคอยย้ำให้เธอเข้มแข็งกว่าใคร ล้มบ้างก็ไม่เป็นไร แค่ปัดฝุ่นที่เขานั่งพักให้หายเศร้า แล้วแค่ก้าวเดินต่อไป ท้องฟ้าอาจดูมืดมนในตอนนี้ แต่เชื่อเธอคนดีพายุไม่มีวันอยู่ตลอดไป น้ำตาที่ไหลไม่ใช่เรื่องของความพ่ายแพ้ แต่มันคือแค่ ให้ใจที่อ่อนแอ ได้ระบาย แค่อยากให้รู้ว่าเธอเก่งมากแล้วที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาจนถึงตรงนี้ ถ้าเดินต่อไม่ไหว คอยหันมามองทางนี้ ยังมีฉันคนดีที่คอยยืนข้างๆเธอ ในวันที่มองไม่เห็นทางให้ใช้หัวใจนำทางไปศรัทธาในตัวเองเข้าไว้เธอมีค่ามากมายรู้ไหม ฉันเชื่อในตัวเธอเสมอมา